จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดสงขลา นะคะตามคำสั่งจังหวัดสงขลาที่ 232 330ทำด้านคนพิการให้มีศักยภาพและความเข้มแข็งประกอบแล้วก็จะมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งสิ้น 18 ท่านการบริหารจัดการขจัดการเลือกปฏิบัติเพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ได้นะคะนางสาวเกศการนิสะอาดนะคะนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการเนี่ยเป็นคณะทำงานแล้วก็เล็กสร้างสรรค์ต่อคนพิการและความพิการนะคะประกอบด้วยผู้ทั้งสิ้น 16 ท่านด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีนางสาวดิจังหวัดสงขลาเป็นประธานคณะทำงานในชุดนี้นะคะแล้วก็ปิยชาติโชติทองนะคะนักสังคมสงเคราะห์ สำนักงานพมจ.สงขลาเป็นคณะทำงานและก็เลขานุการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดสงขลาเพื่อพิจารณา
60 ถึง 2564 ซึ่งจะอยู่ในเอกสารหมายเลข 2
ภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดสงขลาฉบับที่ 3 นะคะพร้อมข้อมูลแผนงานและโครงการที่สอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์นะคะภายใต้ร่างแผนพัฒนาคุณวานิชนะคะอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
ฉบับที่3นะครับเมื่อตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับก็มีการ ถอดเทปนะฮะวันที่5พฤษภานะฮะ
มิถุนาคือเดือนนี้นะครับ จะส่งมาได้สักกี่แผน2แผน3แผน4แผนหรืออย่างไรครับขอบคุณครับ
เราอยากจะทำอะไรตามข้อเท็จจริงไม่จำเป็นต้อง1โครงการ2โครงการ ค่ะหรือเช่นรูเล็กอาจจะเช่น สมมุติ ส่งเสริมการนวดแผนไทย
อย่างโรงเรียนของผมเนี่ยเป็นโรงเรียนการศึกษาสำหรับนักเรียนตาบอด นะครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้มีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเป็นเด็ก
แล้วกำหนดไปเลยว่าค่าเป้าหมายเนี่ยทำกี่ปีนะคะถ้าเป็นโครงการเดียวนะคะแล้วทำ ต่อเนื่องไปนะคะเป็นโครงการต่อเนื่องถึง5ปีก็ได้